13-22 มูลคันธทานูปการะสุตตทะสกะ ว่าด้วยพระสูตร10 สูตร มีมูลคันธทานูปการะสูตรเป็นต้น 450 ถึง 459 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ภิกษุนั้นนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลบางคนในโลกนี้ หลังจากตายแล้วจะเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเทพทั้งหลาย ผู้สถิตอยู่ที่ต้นไม้ มีกลิ่นที่ราก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุ บุคคลบางคนในโลกนี้ประพฤติสุจริตทางกาย วาจา และใจ เขาได้ฟังมาว่า เทพทั้งหลายผู้สถิตอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก มีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขมาก จึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ไฉนหนอ หลังจากตายแล้ว ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเทพทั้งหลาย ผู้สถิตอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก จึงให้ข้าว ให้น้ำ ให้ผ้า ให้ยาน ให้ดอกไม้ ให้ของหอม ให้เครื่องลูบไล้ ให้ที่นอน ให้ที่พัก ให้เครื่องประทีป หลังจากตายแล้วจึงเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเทพทั้งหลาย ผู้สถิตอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก ภิกษุ นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้บุคคลบางคนในโลกนี้ หลังจากตายแล้วเข้าถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับเทพทั้งหลาย ผู้สถิตอยู่ที่ต้นไม้มีกลิ่นที่ราก มูลคันธทานูปการสุตตทักสกะที่13 ถึง 22 จบ